สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันใหม่นะครับ นี่สถานที่ที่เราจะมาล่อปลาไหลกัน เนี่ยครับ เป็นเบ็ดกระป๋องเนาะทีมงานของหมูเฮานะครับเดอเทียบ <laughs> เอาครับมาเรามาดูกันเนอะมา นี่ครับเป็นเบ็ดกระป๋อง ลองใส่ไว้ตะกี้แล้วครับ เขาจะดูว่ามันกินมากิน อ่าลองดิ้นหน่อยขนาดมันจักไปแล้วครับนี่นี่หันล่าหันล่ามันจักปลายกระป๋องแล้วหันนั่นนั่นนั่น้
โอ
โอ้มันแตะแตะนี่แตะละ เอาเลยเนอะของจริงครับตอนนี้ อ่าใครไปค้นเอาออกครับ เอาออกเลยครับเอาออกเลยอ่ะโชว์หน่อย
โอ้มันจ้าหรือกลัวรุด
โชว์ฝีมือหน่อยว่าเป็นยังเลยเอาเลยเอาเลย
เออกลัวรู้อ่ะ เอาแล้ว จับกล้อง เอาเลย
อ๋อลองเนอะ
เห็นเจ้าของไปเดือดดึงขึ้นอ่ะ
เออเจ้าของก็ไหนไหนไหน
เอาละครับเริ่มแล้วครับตอนนี้มาค่อยๆมา ค่อยๆมันมาค่อยๆมันมาดูดูดูโยนนะครับของจริงครับเนี่ย
โอ้
ของจริงครับพอตัวตาเย็นนะเออ
ใหญ่ครับ
ง่ายๆเนอะ โอเคครับมานี่ครับของจริง ของจริงหมดได้หลอกครับวอ สต็อป สต็อปอะไรอ่ะ
ยัง
นี่แก